สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวนะ มาเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะไปพาทัวร์โรงเรียนกันนั่นเองนะครับ คือโรงเรียนนี้นะผมก็จะแบบว่าเพิ่งผมสร้างไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่คือผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เราจะมาสร้างกันอีกใน อี พี นี้นะครับทุกคน เราจะมาสร้างกันใน อี พี นี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปกันเลย อุ้ย หูฟังจะหลุดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านั่นเอง แต่ที่ผมบอกนะหูฟังเก่ามันพังแล้วนะ ผมก็เลยต้องใช้หูฟังใหม่ โอเค คือโรงเรียนนี้ผมจะไปพาทัวร์นะครับ พาทัวร์โรงเรียนแต่ไม่ได้สร้างนะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานเลยแหละครับ คือที่แรกผมจะสร้างเป็นใหญ่ๆครับ แต่คือคิดไปคิดมาแล้ว มันสร้างนานนะครับ ผมก็เลยสร้างเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะ หลังจากคลิปที่แล้วผมสัญญาว่าจะสร้างเป็น เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลังจากคลิปที่แล้วผมสัญญาว่า คลิปที่แล้วผมสัญญาว่าผมจะสร้าง ผมจะสร้างสวนสาธารณะครับแต่คือผมยังไม่สร้างแล้วกันนะ มาเลยเรามาตรงนี้คือโรงเรียนนะครูต้องไปดูทางนู้น เราต้องไปดูทางนี้ ปุ๊บ นี่สคูลนะครับ ตรงนี้มีคำว่าสคูลนะครับ อันนี้ผมไม่มี Optifine นะ ผมซูมไม่ได้ อันนี้มีคำว่าสคูลนะครับ ตรงนี้นะครับคือสคูล แล้วตรงนี้ก็มีเป็นธงชาติไทยนั่นเองนะครับผม อันนี้คือธงชาติไทยนะ ก็คือเป็นของประเทศไทย แต่แบบนี้ไม่ใช่คนไทยสร้างนะ เป็นฝรั่งสร้างนะ แต่คือผมใส่ไปอย่างนี้แหละ อันนี้ผมเป็นคนสร้างเองนะครับ อันนี้ผมสร้างเองนะครับ ไม่มีใครสร้างเลย ผมสร้างสดๆกับมือเลยนะ อันนี้คือข้างในโรงเรียน อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปครับทุกคน อย่าเพิ่งเข้าไป เรามาพาทัวร์ข้างนอกก่อน ตรงนี้ก็มีเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถตู้โรงเรียนนั่นเองนะครับ คือผมเว้นระยะห่างไม่พอนะครับ เว้นระยะห่างกันต้องห่างกันได้อีก เพราะว่า เรารถไม่เป็นอย่างเงี้ย เออ มันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยก็เป็นที่จอดรถผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มันก็ที่จอดรถก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ตรงนี้ก็เป็นเวทีนะ การประกวด ก็จะมีคนมาชมตรงนี้นะครับ และตรงนี้นะครับก็คือ แล้วคนบอกว่าคืออะไร ตรงนี้เป็นสนามโยนแบบว่าสนามบาสนะครับ สนามบาสหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นแบบว่าสีเขียวนี้ฮะ จะอะไรก็ช่างมันแล้วกันนะ ส่วนนี้ครับก็คือสนามวิ่งเล่นนั่นเอง ปึ๊บ นี่ก็วิ่งไปเลยนะ มีอะไรก็วิ่งเลย คือผมปิดประตูอยู่นะ เดี๋ยวสิ่งมีชีวิตมันเข้าไปนะ เดี๋ยวมันจะไปกองกันตรงนั้น มันจะแหลกนะ ตรงนี้ก็เป็นรถนะครับ อย่างที่บอกไป คลิปนี้เราไม่ได้พาทัวร์โรงเรียนอย่างเดียวนะ คลิปนี้ครับเราจะมาสร้างสวนสาธารณะด้วยถ้าผมพาทัวร์โรงเรียนเสร็จแล้วนะ ก็ขนาดเล็กเลยแต่อาจจะเล็กกว่าโรงเรียนนิดนึงครับ นี่ก็เดินเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็จะมีทางเข้าไปในโรงเรียนนะครับปุ๊บ อันนี้ผมปิดกระจกเรียบร้อยแล้ว มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ร้อนนะ เพราะว่าปิด เพราะเปิดแอร์ ตรงนี้ถ้าเป็นห้องเรียนหนึ่งนั่นเอง ห้องเรียน ห้องเรียนห้องที่หนึ่งก็กระทัดรัดนะครับ อันนี้เป็นห้องเรียนห้องที่สองก็กระทัดรัด เอ๊ะนี่ผมลืมปิดกระจก ลืมปิดกระจกเลย นี่มาที่ชั้นที่สองครับ เป็นชั้นบนสุดแล้ว ก็คือนี้เป็น น่าจะเป็นโรงเรียน high school หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นโรงเรียนไหนดีนะ อันนี้ห้องเรียนหนึ่ง นี่คือห้องเรียนหนึ่งนะครับ ไม่ อ๋อ ถูกเลย ถูกแล้ว ห้องเรียนหนึ่งถูกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้เฉยๆครับ ไม่มีอะไร อันนี้มีแค่หนึ่งห้องเรียนนะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานเหมือนกันครับ โอเคแล้วพาทัวร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา ไปสร้างสวนสาธารณะกันดีกว่า นี่วิ่งสุดแล้วเนี่ย โอ้โห คือมันอาจจะเวียนหัวนิดนึงครับ เพราะโรงเรียนมันซับซ้อน หลายคน หลายคนจะไปสร้างตามก็ได้ครับ หรือจะ หรือหรือจะไปนี้สร้างใน Survival ก็ได้ หรือจะโหลดแมปมาแล้วก็ระเบิดเล่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ ก็ประมาณนี้นะครับ คือผมไม่ได้ทำ คือผมไม่ได้ทำแบบว่า in depth นะครับ ไม่ใช่ in depth สิผม ผมไม่ได้ทำแบบว่า ผมทำแบบว่า spectator world แล้วก็พาชมโรงเรียนแบบนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่ใช้เวลานานเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราบินกลับไปเลยดีกว่า เราเราไปสร้างสวนสาธารณะครับ เดี๋ยวบินขึ้นสูงก่อน ถ้ามีภูเขา นั่นไง ว่าแล้ว อันนี้เรากลับมาที่บ้านแล้วนะ บ้าน บ้านเราอยู่ไหนตรงนี้นี่เอง คือโผล่มามันก็ คือโผล่มามันก็มาโผล่ตรงแบบว่านะ ศูนย์กักกันไม่ใช่กักกันสิพูดอย่างกัน พูดอย่างกับเป็น นักโทษเลย คือมันเป็นศูนย์แบบว่าได้ของอะเออ แล้วอันนี้เอาหัวจุ่มลงไปตรงนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกัน โอเคที่ผมเอา auto jump ออกไปนะ ผมก็เลยต้องปีน เดี๋ยวมาเตรียมของในบ้านกันดีกว่านะครับ ว่าสิ่งที่ต้องเอาไปอ่ะมีอะไรบ้าง เปิดช่องเก็บของกัน อันนี้ไม่ อันนี้ของพวกนี้ไม่เกี่ยวนะ ผมไปแลกมาจากพ่อค้านะครับ ของพวกนี้ไม่เกี่ยวเลย ในเช็คก็บอกพอมีอะไร ไม่มีนะ ถ้ามีผมก็จะเสกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอหลบ เอ้า ผมไปบางกล่อง อันนั้นผมเสกใหม่เลยก็ได้นะ จะได้เพื่อไม่ให้การเสียเวลา แล้วก็ต้องมีเออบนมิวนะ คือคลิปที่แล้วผมสร้างฟาร์มต้นไม้ไปนะครับแต่คลิปนี้ก็จะผมก็จะมาพาทัวร์โรงเรียนและสร้างสวนสาธารณะกันคือฟาร์มกองเพชรผมยังไม่ได้สร้างนะครับ ฟาร์มกองเพชรผมยังไม่ได้สร้างนะครับทุกคนผมก็ จะค่อยมาสร้างในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันใช้เวลาสร้างนานนะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีเป็นต้นอ่อนนะแล้วก็เป็น bone meal เบนเราไม่ต้องเอาไปหรอกนะ เพราะเราก็ไม่ได้สร้างอะไรที่มันเจ๋งๆเลยขนาดนั้นนะ เห็นไหม คือผมไม่ได้สร้างโรงเรียนโดย bedrock นะมันจะได้ถูกไม่ได้ไม่ใช่นะ ผมไม่อยากสร้างใน bedrock เพราะว่ามัน คือมันแข็งเกินไปอ่ะ เดี๋ยว เอาหูฟังจะหลุดครับ ขึ้นคือ คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เวอร์ชันเก่าอะครับมันก็ยังพอมีแบบว่า มันยังพอมีเป็นบันไดอยู่บ้านแต่เวอร์ชันใหม่อะคือมันไม่มีเลยโอ้โห ผมก็ต้องมาคอยปีนๆแบบนี้แหละเสียเวลา อันนี้เป็นทางเดินที่ผมสร้างขึ้นมานะ นี่ถึงแล้ว คือผมแต่มันจำในครีเอทีฟไม่เป็นนะเพราะว่ามันทำยากเพราะว่ามันจะกลายเป็นบินเฉยเลย อันนี้เป็นส่วนขนาดย่อมๆนะครับไม่ได้ใหญ่เลยมากนะที่มาปลูกต้นไม้กันดีกว่า ยัด bone meal เข้าไปนะอุ้ยใหญ่มากเลยต้นนี้ใหญ่มาก คือมันสุ่มต้นนะเราคือมันสุ่มต้นนะครับเราเลือกไม่ได้นะ คือนี้นะครับ คือส่วนนี้ผมจะสร้างขนาดย่อมๆนะครับไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอเอง อันนี้ซิโลมายังอยู่ไหม เหลือแค่ตัวเดียวแล้วตัวอื่นหายไปไหนหมดวันนี้ ตัวอื่นหายไปไหนหมดแต่เหลือแค่ตัวเดียวเอง คือผมให้ปลาคอสออกมาแล้วนะ เดี๋ยวหันโทรศัพท์เข้าใกล้ ไมค์ก่อน โอเคอันนี้ผมใช้ หูฟังติดไมค์ของมือถือนะเพราะว่าของเกมเมอร์มันมันพังไปแล้วนะมันไม่ได้เสียงเลยเลยผมก็เลยใช้นี้แล้วกันนั้น ผมต้องการให้มันได้ยินเสียงนะครับ มีบีด้วยตรงนี้ บีผึ้งนั่นเอง ผมว่าแถวนี้ไม่มีรังผึ้งแน่เลยผมได้ยินเห็นผึ้งตัวนี้มันเยอะจังเลยนั่นจริงด้วย เอ้ยต้นไม้ตัวนี้โหน่าเกลียดเลยดูมันเตี้ยมากเลยอะตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เตี้ย ก็ว่าอยู่ทำไมแถวนี้ผึ้งเยอะจังเลยก็มันมีรังผึ้งนี่แหละ โอเคมาเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวนะผมขยาย เอ้ย ส่วนมันเล็กเกินไปผมขยายด้วยกัน เออคือผมทำใน part ที่แล้วผมก็ไม่ได้สร้างใหญ่ตั้งแต่แรกเนาะ คือเราจะไม่ได้สร้างใหญ่มากนะเนื่องจากว่างบประมาณ ไม่ใช่งบประมาณสิเวลานั่นแหละเวลาไม่พอผม ผมจะต้องไปทานข้าวเที่ยงแล้ว เดี๋ยวถ้าอยากเอา เดี๋ยวถ้าผมถ้าผู้ชมอยากดูผมสร้างใหญ่ๆก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาสร้างทีหลังแล้วกันนะตรงนี้ นี่ อันนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวกันนะ นี่ประมาณน่าจะเที่ยงบ่ายๆแล้วก็คือในเวลาในไมค์ครับมันตอนบ่ายอะนะแล้วคือของจริงที่ผมเที่ยงนะเที่ยงเปล่าดูดิ เที่ยงครับของจริงเที่ยงผมอัดตอนเที่ยงนะจ๊ะ ผมไม่ได้อัดตอนบ่ายนะเพราะเวลาในไมค์ครับมันเดินเร็วมาก เวลาในไมค์ครับมันเดินเร็วมากครับทุกคนแป๊บๆก็มืดแล้ว ก็คือผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นบั๊กหรืออะไรนะ คือ คือบางคนคิดว่าเวลาในไมค์ครับมันเดินเร็วมากเลยแป๊บๆก็มืดแล้วผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่า ผมทุกวันนี้ผมยังสงสัยเลยว่าทำไมเวลาในไมค์ครับมันเดินเร็วจังเดินเร็วมากเลยแป๊บๆก็มืดแล้วแป๊บๆก็เช้าแล้ว คือมันแปลกดีเหมือนกันเนาะ คือผมเลี้ยงม้าใหม่ไว้ด้วยนะถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูอีกที เดี๋ยวพาไปดูอีกทีทุกคน เอามาเอาคลิปต่อไปก็ได้เอาไปเลยไปเลยทุกคนไปเลย ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าไม่ต้องกลัวอะไร นี่คือผมเลี้ยงม้าไว้ใหม่แล้วนะอยู่ไหนจ้าม้า อันนี้นี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ถูกแล้วใช่ ใช่ครับเดี๋ยวผมต้องขี่มันด้วยนะ โอเค นี่ผมใส่อานมาแล้วนะ เอา เอา <laughs> อะไรของมันเนี่ย นี่ผมขี่แล้วนะม้ามันวิ่งเร็วมากนะ โอ้โหม้าวิ่งเอ้ย เอ็น พี ซี โยนแครอทให้กันทำไมอะ ไปส่อง เอ็น พี ซี เถอะ มันจะผสมพันธุ์กันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันกลายเป็นอันนี้แล้วกันนะ เอาเดินหนีจากกันแล้วโอ้ อุ้ย อ๋อมันมาประชุมกันนี่นะ อ๋อ เอ็น พี ซี มันประชุมหมู่บ้านกันนะ มาประชุมหมู่บ้านกันก็คือมันคุยกันว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง อ๋อมันมาประชุมหมู่บ้านกันเองมามาคุยกันว่า เอ็น พี ซี มันทำอะไรกันบ้างนะครับ อ๋อฮ่อ โห คือผมรัก เอ็น พี ซี มากเลยมันน่ารักอะ แล้วคนบอกว่าน่ากลัวผมว่าไม่อะน่ารัก นี่เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองกระทืบอะไรดีดิ ตัวนี้ได้ไหม เอาไม่ได้ ไม่ได้อะมันไม่ได้คือมันต้องใช้ตีอย่างเดียวอะมันทำอย่างนี้ไม่ได้คือมันประชุมหมู่บ้านเสร็จแล้วมันประชุมหมู่บ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผม ไปอันนี้ขี่ม้ากัน เอากลับไปที่เดิมดีกว่า นี่ผมทิ้งรีดไว้ตรงนั้นนะ ผมคงจะเร็วไปนิดนึงครับต้องขออภัยด้วย อยู่ไหนจ๊ะ นี่เจอแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอาลีดลีดหาย ฮะ เฮ้ยใช่กล่องเดิมเปล่าใช่ใช่ลีดมัน เอา เดี๋ยวอ๋อลีดโอ้ลีดก็อยู่ในตัว โอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมลีดมันหายไปลีดอยู่ในตัวนี่เองกดผิด โอเคลากมันมาแล้วกันนะ ผูกไว้ตรงนี้ อยู่ในนี้นะห้ามไปไหนนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ผมผมจำทางกลับบ้านผมได้ ให้บินไปเรื่อยๆแล้วก็เจอสคูลเสร็จแล้วก็ให้หันไปทางด้านนี้แล้วก็ตรงบินไปเลยข้างหน้านั้นข้างหน้านั้นทุกคนบ้านอยู่ข้างหน้านั้น คือผมเจอหมู่บ้านนี้แล้วกันนะ คือผมไปสำรวจกับเพื่อน ไปสำรวจกับเพื่อนแถวบ้านนะ ที่บ้านสิไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่บ้านข้างบ้านเพื่อน เพื่อนข้างบ้านนะ คือผมไปสำรวจเพื่อนหน้าบ้านนะก็คือเห็นหมู่บ้านนี้เฮ้ยก็แปลกดีเหมือนกันเนาะมีหมู่บ้านเยอะๆเยอะเลยดี ดีมากผมจะได้สมมติว่านี่หายไปผมก็จะได้มาอยู่บ้านนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนผมก็ได้ ได้พาทัวร์โรงเรียนได้สร้างสวนสาธารณะขนาดเล็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ